โหโทรศัพท์ก็เยินเลยเขาต้องรู้แน่ อันนี้สี่แยก นี่จุดอะไรเนี่ยเขาเรียกจัตุรัสของเศรษฐีเขาชอบกันค่ะ แบรนด์อยู่ข้างในคนเยอะเยอะ เนี่ยดูเหอะ
เข้าแถวเหมือนเอาเงินมาให้มันฟรี
เข้าแถวเหมือนเขา
เหมือนแจกฟรีเหมือนแจกฟรี
เข้าแถวเหมือนแจกฟรีเลยนะ เลยไม่กล้าไปเข้าแถวที่ไหนเลย ดูให้ดูกัน
เป็นประเทศไทยยังเข้าแถวนี่วิ่งเข้าแถวนึกว่าแจกฟรี
เฮ้ยแต่บ้านเราส่วนใหญ่เข้าแถวของกินนะพ่อ
อันนี้ก็เข้าอยู่พาไอคอนสยามอ่ะ
รอ
วิ่งวน เข้าแถว
เข้าแถว นี่เอาจินยินเดี๋ยวอะไรวะพ่อ
ร้านที่คนไม่เข้า
ถ่ายมากก็ไม่ได้นี่โรงแรมอะไรวะ นี่โรงแรมอะไรวะพ่อ
ซาบีน่าที่ประชุม
ดูของชาแนลที่เขาให้แถม ดูชุดนี่ชุดละ1,200,000นะ พ่อเดินเลยมันไปไหม มันเข้าหรือยังวะ ดูดิ ดูเข้าแถวรอชาแนลค่ะ เหมือนเขาให้ฟรีเลยนะ เขาไม่ได้ลดราคาด้วยค่ะคุณผู้ชม ลูกสาวฉันเป็นหนึ่งในนั้น ให้ยืมนะไม่ได้ให้เลย ตอนเรายืนตั้งนานนะไม่เอาน้ำมาแจกพอเราออกไปแล้วนะเอาน้ำมาแจกแต่เราก็ไม่อยากเข้าไปคอย ลูกฉันเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ
ไปกิน ไข่เจียวเจ๊ไฝ